ลูกพี่ประจำที่ไหนลูกพี่
จากสามแยกครับ
อ๋ออยู่แถวสามแยก รถจมน้ำเลย
ครั้งด้วยกันสองรอบเลย
แล้วเวลาไอ้ไล่น้ำรถบดานี่เอากี่บาท
เขาเปลี่ยนในหม้อกรองนี่แต่ว่าอ้ายเขาว่า
เปลี่ยนไส้กรองใหม่ครับ
อัน เนี่ย
ผมไม่ได้ทำอะไรครับผมเปิดหม้อกรองมาน้ำไหลออกมาเต็มเลย
ค่ะ
แล้วทำความสะอาดหม้อกรอง เพราะน้ำมันเข้าไปไม่ถึงไอ้นี่อยู่แล้ว
450 เขาก็เนี่ยค่ะ
น้ำมันเข้าไปไม่ถึงหัวฉีดอยู่แล้ว
ทำความสะอาด หม้อกรอง
เพราะมันจะมีรูปล่อยน้ำออกอย่างเงี้ย
เหรอ
ปล่อยน้ำออก
ของพี่ทำพี่คิดแพงไหมถ้าคันอื่นทำอ่ะ
อ๋อไม่ทำครับ
เอาพี่ไม่ทำเหรอพี่แค่ปลายยางอย่างเดียว
อ๋อ ครับผม
อ๋อ
ก็ทำแล้วตุกติมันต้องไล่เยอะครับ แทบจะไม่มีเวลาทำครับ
450น่าคุ้มอยู่เนาะ
ครับผม
สุดยอด
นอกจากไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองใหม่เป่าลมทำความสะอาดหม้อกรองแค่นั้นเองจบ
อืม
ถ่ายน้ำมัน
เนี่ยผมต้มไปสองรอบอ่ะ
ถ่ายน้ำมันเครื่องต้องถ่ายสองรอบใช่ไหมคะถ้าจมน้ำ
ถ่ายรอบเดียวผมถ่ายไปถ้าถ่ายออกมาแล้ว
เออ
สีน้ำมันออกเหมือนสีนมอ่ะสีข้นๆเนี่ยฮะเปลี่ยนเลย
อื ม
ทั้งเฟืองท้ายเนี่ยเปลี่ยนหมด
ก็เนี่ยมันเปลี่ยนให้เราแล้วแล้วมันจะให้เราไปเปลี่ยนอีกว่ะ
อันนี้เขาบอกว่าเออให้ไปถ่ายอีกรอบหนึ่งอาทิตย์หน้าค่ะ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน
ไม่ต้องเลยครับ
มันทำไม
ก็ได้เจ้า
มันจะกินสองรอบเลยหรือว่ามันไม่ได้ทำให้เราพี่
มันจะมีเสียง ท่าน ท่านเอาไปเปลี่ยนเขาสัมภา
มันทำแล้วเนาะ
ครับผม
คอย อ๋อ
พี่เปลี่ยนแต่ยางในใช่ไหมคะ
ครับผม
ไว้ใช้บริการวิวจดเบอร์พี่อ่านพี่โอนไว้เลย เนี่ยเบอร์พี่โอนมาเหรอ
นี่เนี่ยครับเบอร์
เอออัน
เออเนี่ยเบอร์พี่โอนอ่ะ
ข้างหลังเสื้อเนี่ยครับ
ก็อันเนี้ยค่ะ
เออนะเมมไว้เลย
ช่าง
ไม่ภูมิ
ช่างบูมอ้าว ช่างบูม
ช่างบูมกะไม่ใช่พี่โอนกะ
เราทำไมเราโทรไปเป็นป่ายางช่างตูม
อ๋อไม่ใช่ช่างอ้นครับช่างอ้นเขาโยนงานมา
อ๋อโยนงานมาละ
เขาไม่ทำ
อืม ดีกะรับจอบพี่ดีเขาค่ะ
เบอร์ในนี้มันบอกว่าเป็นอะไรนะ ช่างตูนเนี่ยค่ะ ป่ายางร้านสถานที่ช่างตูน
ก็ตามชื่อเพื่อนนะกะลูกอ่ะ
ไหน
ช่างบูม
เพิ่นชื่อช่างบูมเปิดจดช่างบูมนะ
แล้วมีร้านเจ๊ได้เขาก็โยนงานมาให้ร้านผมรับด้วย บางร้านก็ไปกันไม่ได้ไง
อืม
ทำความสะอาดร้านนั่งไม่มีคนงานนั่ง โอ้สามวันแรกที่น้ำรถผมวิ่งกระจายเลย
ค่ะอืมรับจอบเพียบเลยเนาะ
ชื่อเขาลดแล้วแต่
รถมา เจ้า มันไปโดยสะเก็ด
เดี๋ยวเข้าใจผมไม่ไปอยู่แล้วนะจะเก็บไก่เก็บ
<laughs> ดอยสะเก็ดไก่กะ
แต่ก็เคยไป
ถ้าบอก
เปลี่ยนยางนู่นขึ้นไปบนดอยนู่นเลย
ถ้าบอกเซ็นทรัลเฟสบ่ได้นี่ไกลหน่อย ขึ้นดอยเลยกะ
เออขึ้นไปบนวัดนู่นเลย
ปาดถ้า บวกค่าแรงไกลอีกเนาะ
ครับผม มีใกล้กว่าที่ผมก็ไป
กะ ขยันจังเลย
มันมืดแล้วมันยางแตกยางรั่วแล้วผู้หญิงคนเดียวไง
อืม
โทรตามโอ้โหเที่ยงคืนกว่าแล้วไปดีไม่ดีวะเนี่ยที่ในใจไปดี
สงสารเนาะ อันนี้สูบยางเหรอคะเนี่ย
ครับผม
โอ้ไฮเทคมาก ก็ว่าเอ๊ะปั๊มมีไหน <laughs> แล้วมันใช้อะไรคะเนี่ย มันใช้อะไรสูบ
แบบ
หรือแบตสูบได้เลยเหรอ
ใช่ครับ ปั๊ม
ไหนอ่ะขอดูหน่อยสิว่ามันไฮเทคขนาดไหนอ๋อปั๊มเล็ก
ครับผม
โอ้เก๋ไก๋ สุดยอด
แต่ซื้อครับ Shopee Lazada มีครับแต่ตรงนี้เราต้องไปซื้อ
กะ แพงไหม
เองต่างหาก
อันเท่าไหร่
อันนี้ซื้อจากแสงชัยอ่ะ
กะ
ถูก
ว่าอันเนี้ยอันเท่าไหร่
อันนี้เกือบ2,000
เกือบ2,000ดีเนาะ เราไว้สูบยางรถเราเนาะ
ใช้ได้ยาวๆกับ 2,000
ไว้สูบยางรถยางรถลมมันอ่อนทุกที ปั๊มน้ำมันมันชอบไม่ดี ติดต่อช่างบูมได้นะคะ เดี๋ยวป้าไปลงโฆษณา YouTube ให้นะ <coughs> ติดต่อช่างบูมได้นะคะ ใกล้ไกลไปหมดจนถึงลำพูนบนดอยดูแลหมดนะคะ บริการทุกระดับประทับใจอยู่ ไอ้กาดสามแยกนะคะ ร้านอยู่กาดสามแยก เบอร์โทร 0979323862
อ๋อ นี่รีวิวให้ร้านผมเหรอ
ครับผม
มีส่วนลดให้ครับช่วงนี้มีโปร
จ้า ถ้าเป็นยูทูบเบอร์อ่ะ เดี๋ยวป้าเอาลงให้เนาะอันนี้เป็นของ
ไหน ครับเข้าไปที่เพจช่างบูมอะครับ แล้วไปกดรีวิวให้กดดาวให้หน่อย
ค่ะ ค่ะ ลูกเอาตังค์ให้ช่าง เสร็จแล้วก็เจ้า อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ตังทอน
ไม่มีทาง
ได้แชร์
เอาอย่าเอาที่ยาย เอาทางนี้เอาที่ยาย
แล้วเข้าไปที่เพจช่างบูม
มีแบงค์
แล้วลดให้50 บาทเหลือ300
อ๋อเหลือ300ลูกเหลือ300โอ้